หมอลำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยครับพี่น้องหมอลำขวัญใจพญาแถนมือนี่เบิงฟรีสอดแจงมาก่อนนางหนามาซาบไดเบิงประวัติสนามครับแคบนะครับ ทีมงานกำลังติดตั้งเวทีนะครับ100ท่านครับ บรรยากาศมือนี่โอ้ยตาสะออด เบิงศาสตร์พี่น้องสงครามศาสตร์ครับ ป๊าดแม่ศาสตร์สงครามศาสตร์ เจ้าปูไป
ค่ะแม่ปูพูด
แม่ปูยุคุณบอก
ฉันฝุ่น
คือปูไก่แท้
อ่ะมันบ่มีเนาะ
มันจะได้เห็นจริง
คุณปูเต็มหมดแล้ว
พุ่นปูเต็มหมดแล้ว
จ้า
ตอนนี้สดจากหน้างานนะครับพี่น้องนะครับ
เต็มหมดแล้วค่ะมาเด้
เต็มเบิดแล้ว
อ
อยู่ที่วัดสระปทุม ตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิมิซอแอนมาพร้อมเบิงฟรีสอดแจ้งพี่น้องอย่าลืมกดแชร์ครับ เพื่อให้อีแม่อยู่เทิงผู้เทิงผาวานเขาวานน้ำตัดอ้อยสามหยาเพิ่นได้เตรียมความพร้อมมือแรงเนาะนะครับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกอยู่ ไม่ไกลจากอำเภอแก้งคอประมาณ3 โลเนาะแม่
แม่
ห่างจากอำเภอแก้งคอ3 กิโล
ค่ะมาเด้อจ้าเด้อ
สาดเต็มแล้วตอนนี้
ค่ะเต็มแล้วจ้ามามา
เจอแม่กทมจ้าแม่สีนวลครับแม่สีนวลโอ้แม่หมอชิดสองอย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อนะครับ แต่บ่รู้ว่าฝนสิตกบอเนาะ อันนี้เป็นสถานที่หน้างานสดๆตอนนี้เลยนะครับสวัสดีแม่หยวกด้วยนะครับสวัสดีพี่น้องป้องปายครับสวัสดีฟังซ้ายสบายดีFC ใหม่ FC เก่าครับมักเบาน้นเบาสุภาพและคิดบวกสม่ำเสมอ ขอบคุณครับสวัสดีแม่กมลชนกครับ สวัสดีบอนนสถานที่กว้างขวางบอจาครับบอนนว่ามันบ่กว้างปานใดเด้บอนนว่านะเพราะว่า สนาม ถ้ามันคือไม่กว้างเพราะอะไรหนึ่งมันเป็นงานฟรีครับพี่น้องนะครับงานฟรีแล้วแต่ผู้ใดสิเขามาเบิงจังสินะบอนนว่าสนามมันแคบ นะครับสนามแคบ นี่ คือถ้าพี่น้องมาซ่านี่บ่ได้เบิงแท้นะครับนี่เหลือเฉพาะโซนด้านหลังนะครับที่ว่างอยู่ นะครับเหลือโซนด้านหลังที่ยังไม่ได้ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฉากหลังเวทีเป็นภูเขาน่าจะเป็นภูเขียวบ่ภูเขียวแก้งคอ ตรงช่องสามหมอนะครับหลังเวทีเนาะพี่น้องอยู่ไกล อยู่ห่างจากอำเภอแก้งคอแค่3 กิโลเองนะครับฉะนั้น งานฟรีพร้อมมีซอมาพร้อมจังสี่โอ้ยพี่น้องบ่ต้องเว้าถึงเนาะสำหรับมองจอดรถพี่น้องเอาไปจอดในโรงเรียนนะครับมีสนามจอดรถอยู่ที่สนามโรงเรียนพี่น้องบ่ต้องขับเขามาในวัดเด้อเพราะว่าร้านค้านี้มีประมาณ200กว่าร้านค้าเต็มสองฟากฝั่งสองข้างทางเลยนะครับ ห้องน้ำนะครับมีในวัดเยอะครับในวัดหลายนะครับวัดเพิ่นวัดใหญ่แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนก็มีวัดกับโรงเรียนอยู่ติดกันครับ นะครับพี่น้องก็บ่ต้องย่านนะครับ แต่ถ้าผู้ที่มาที่หลังนี่บ่าวนนท์ว่าได้จอดเป็นรถเป็นกิโลพุ่นละอีหลีนะครับฉะนั้นวางแผนในการเดินทางนะครับวันนี้เริ่มทำการแสดง3 ทุ่มไปตลอด เตยล่านะครับบ่รู้ว่าสิ จะน่าจะงานเจ้าภาพน่าจะสว่างครับน่าจะประมาณเตยล่าตี 5สวัสดีแม่หวานน้อยครับล้นสนามอีกแน่นอนคืนนี้รับรองได้เลยแม่วัชรีเพนวาแมนครับแม่สำหรับการ on tour กรุงเทพมหานครบัตรจะเริ่มต้นที่180 บาทนะครับบัตรชมเข้างานรอบนี้บ่มีซอครับ4 วันไม่มีซอไปด้วยนะครับสำหรับการ on tour ในของส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับแต่ก็ยังคงเปลี่ยนสคริปต์ในการโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่นะครับเปลี่ยนสคริปต์ในการโชว์ นะครับเปลี่ยนสคริปต์การแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งเอาความม่วนความซืนไปเต็มโชว์เต็มวงแล้วก็เต็มระบบเหมือนเดิมครับ ศาสตร์เพิ่นปูตั้งแต่นี่ ตั้งแต่มาฮอดจอดถึงนะครับบ่ได้เศร้าบ่ได้ว่างเลยนะครับเพิ่นปูให้ตลอด วาซีเสวนาผ้ามวลกับน้องต้นกล้ากับบ่ได้เสวนาเพราะว่าน้องต้นกล้าเพิ่นเสียบขนนะครับก็สิแล้วก็ประมาณตี 2อาบน้ำก็สิได้นอนก็ตี 3ตี 4ตี 5 6 โมงนี่ก็ตื่นแล้วเพราะว่าตื่นเก็บของขึ้นรถบัสนะครับก็ บ่มีโอกาสที่สิได้นั่งเว้า แลกเปลี่ยนประสบการณ์ คอมเมนต์นะครับให้พี่น้องได้คอมเมนต์นะครับเพราะว่าน้องต้นกล้าก็อายุยัง น้อยมาหาประสบการณ์ครับก็เลย ด้วยความที่ว่า พอมาหอดหน้างานปุ๊บก็ต่างคนต่างแบบมีหน้าที่ของไผของมันนะก็เลยบ่ค่อยได้ อย่างบนุ่นก็มีแต่บอกเพิ่นเมื่อว่ามื้อคืนนี่ก็เอาเกิบให้คู่นึง ที่แรกเพิ่นใส่รองเท้าแตะบนุ่นก็เลยเอาเกิบของบนุ่นให้คู่นึงมื้อขึ้นรองเท้าผ้าใบนะครับเพิ่นน้องก็ได้เอาไปใส่ ช่วงนี้ บ่ว่างเดินสายตลอดเบาโน้นภาษาไอ้ไส้เพิ่นมา สวัสดีสุรินทร์ครับ สวัสดีแม่สมควร มูลลาดด้วยนะครับมือนี้หมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและซอแอนอรดี ทำการแสดงที่วัด สระปทุมครับพี่น้องตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิ เป็นงานบุญประเพณีบุญบังไฟบุญเดือน6นะครับ เป็นงานวัดนะครับ ชมฟรีนะครับ เบิงฟรีสอดแจ้งนะครับ เพราะว่า เจ้าภาพบ่ได้เก็บบัตรเก็บหยังแล้วแต่พี่น้องสิเข้ามาเนาะมาก่อนได้นั่งหนามาซาได้นั่งหลังสำหรับผู้ที่ซีมาอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมเอาศาสตร์มาด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าบ่มีศาสตร์นั่งนี่ยืนเบิดขึ้นบ่ได้แท้นะครับ ปวดแขนปวดขาแท้ฉะนั้นเตรียมความพร้อมในการมาฟังลำเด้อมือแรงนะครับ